Morning Morning ช่วงนี้เป็นช่วงสุขภาพช่วงออกกำลังกายข้างนอกฝนตกเดี๋ยว Vivi จะไปช่วย ต้นดอกไม้ Vivi ดูสิ หอบหิ้วเข้ามาฝนตก ไปตอบคำถามก่อนไปเลยช่วงออกกำลังกายสำหรับคนที่ ไม่ออกกำลังกายที่หนักๆนะคะไปเลย มีโซฟามีสำหรับ ไปเลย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  ออกกำลังกายก่อนนะคะไม่ชุดนอนเดี๋ยว Vivi ด้วยน้ำสองขวดก็ได้นี่สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน นะคะกรดไหลย้อน คนที่ไม่มีเวลา นะคะก็ ออกง่ายๆอยู่ที่บ้านนะคะเพื่อนๆนะคะไปเลย ยกขาขึ้นข้างบน อันนี้รีดขา ทำตาม ทำตามนะคะ มีฝาทำตาม แล้วก็นับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ เข้าไปอีกเข้าไปอีก ให้เลือดไหลลงหัวเข้าไปอีกค่ะ ทำที่ฝาผนังบ้านของคุณก็ได้นะคะ อันนี้เลือดจะได้ไหลลงขาสำหรับคนที่ปวดขานะคะ ปึ๊บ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 นับหนึ่งถึงยี่สิบ นับหนึ่งถึงยี่สิบ กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ สลัดออกไปสลัดออกไปมือก็ขายกขึ้นข้างฝาข้างโซฟา สำหรับผู้สูงอายุทำบนที่นอนก็ได้นะจ๊ะ ยกขาขึ้น สำหรับคนที่ นะคะให้เลือดไหลลงมา ข้างหลังเรานะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็น ในละหมวก Vivi อยู่ไหนถ้าไปใส่ไม่ใส่หมวกไม่ได้ ออกกำลังกายต้องใส่หมวกว่าซานหมวกหากิน ไปแล้วใส่หมวกแล้ว แล้วก็สำหรับ จุดนอนจุดเดียวจุดเดียวกัน เอาเพลงไปไหน อันนี้สำหรับเราออกอยู่ที่บ้านเรานะคะ น้ำสองขวดน้ำสองขวดน้ำสองขวด เราใครมีก้อนหินก็ใช้ก้อนหินได้นะคะ ทำง่ายๆอย่างนี้นะคะ ว่าจะไหวไหม ทำดูสิพี่ดูสมีกล้ามเนื้อจะได้แข็งแรง ทำช้าๆช้าๆหรือยืนตรงก็ได้ยกขึ้น ยกลงยกขึ้น ยกลงยกขึ้นยกลง ทำให้ได้ยี่สิบครั้งอันนี้แนะนำเรานะคะสำหรับ คนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง ต้องเทอพี <laughs> ต้อง บำบัดตัวเอง เราแก่แล้วเราต้องให้กล้ามเนื้อถ้างั้น บางคนลุกขึ้นนี้ก็โอยนั่งก็โอยนอนก็โอยใช่ไหมคะ เราต้องฝึกกล้ามเนื้อเราให้แข็งแรง พี่หนอก็ทำได้นะพี่หนอพี่หนอ ขวดน้ำอันนี้หนึ่งจุดห้า สามลิตรก็พอค่ะฝึก ค่อยๆทำ กล้ามเนื้อเราจะได้แข็งแรง วึบ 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 นะคะแล้วก็สำหรับคนที่นอนบนที่นอนก็ยกขึ้นบนที่นอนยกขาฝึกยกแขนยกขาบ่อยๆนะคะ แขนจะแขนเราจะต้องได้ เอาเพ่งไปใส่ละเพ่ง ออกกำลังกายกำลังเปิดเพลงเข้าบรรยากาศฝนตกข้างนอกเดี๋ยวจะไปช่วยพิก Vivi อยู่ เพลงไปไหน เพลงไปไหน เปิดเพลงสักหน่อยก่อน ไม่มีเพลงออกกำลังกายไม่มันพนะโอ้ยเปิดเพลงสมัยคุณ พ่อสอนคีรีศรีประจวบนะเดี๋ยวหาเพลงแป๊บนึง คิดถึงพี่หน่อยคิดถึงพี่ไหม สมัย เพลงใคร คิดถึง เสียงหวานเนาะ คิดถึงพี่หน่อย พี่บ้างไหม คิดถึงพี่บ้างไหมไปละ ไปใส่แต่ถ้าเราอันนี้เราทำง่ายๆอยู่ที่บ้านเรานะคะไม่ต้องไปเกรงใจใครไม่ต้องไปเกรงใจใครไม่ต้องไปเกรงใจ เกรงใจใครไม่ต้องไปเกรงใจใคร อุ๊ย ถ้าเปิดไฟแล้วฝรั่งเขามองเราต้องมีน้ำสองขวดนะคะ <laughs> มีคนบอกป้าละเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆน้ำแค่สองขวดฝึกน้ำหนักของเรา ลืมสัจจาสัญญาต้องช่วยเดี๋ยวไปช่วยต้นไม้ก่อน ต้นไม้ของฝนตกดูสิเดี๋ยวไปขนพริก ขนพริกขนพริกดูไปไปขนเข้ามาฝนตกหนักไปช่วยต้นไม้ไปช่วยเข้ามาได้แค่นั้นล่ะเดี๋ยวไปช่วยอีก เฮ้ยฝนตกหนา ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ค่ะลมแรง โอ้ยเสียดายเนาะดอกไม้ละล้มละเนระนาดเดี๋ยวไปช่วยก่อนนะคะ